คิดเรื่องอยู่วันนี้เราพาทุกคนมาดูบ้านเดี่ยวจาก เอส ซี Asset ในย่านบางบัวทองกันครับ กับโครงการ Bangkok Boulevard เวสต์เกต สเตชั่น เป็นโครงการบ้านเดี่ยวหลังใหญ่ขนาด สามถึงสี่ ห้องนอน ที่ออกแบบมาในสไตล์ modern luxury เป็นบ้านหลังคาทรงจั่วที่ได้ห้องนอนใหญ่ฝ้าเพดานสูงโปร่ง ท่ามกลางบรรยากาศส่วนกลางที่ได้แรงบันดาลใจมาจากสถาปัตยกรรมของเมืองกลาสประเทศออสเตรียที่เป็นเอกลักษณ์ทีเดียวครับ
โดยที่นี่นะครับเขาเป็นโครงการใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวในช่วงต้นเดือนตุลาคมที่ผ่านมานี่เองครับเป็นบ้านเดี่ยวที่อยู่ในโซนบางบัวทองนะฮะทำเลของเขาก็คืออยู่ติดกับถนนทางหลวงชนบทหมายเลขหนึ่งศูนย์ศูนย์สองนะครับหรือว่าคนแถวนี้เรียกกันว่าซอยวัดลาดปลาดุกนั่นเองจากตำแหน่งของโครงการนะเก้งถ้าเราขับออกไปที่ถนนกาญจนาภิเษกอะระยะเพียง สองจุดสาม กิโลเมตรจุดสังเกตก็คือตัวโครงการเนี่ยเขาจะอยู่ติดกับคอมมูนิตี้มอลล์ที่ชื่อว่า The One Park เลยนะฮะแล้วก็เป็นโครงการที่อยู่ไม่ไกลกับรถไฟฟ้าสายสีม่วงสถานีคลองบางไผ่เพียงแค่สี่กิโลเมตรเท่านั้นครับขนาดที่ดินของโครงการนี้นะครับอยู่ที่ประมาณเกือบเกือบสิบเจ็ดไร่ครับมีจำนวนยูนิตพักอาศัยทั้งหมดห้าสิบเอ็ดยูนิตด้วยกันโดยจะเป็นบ้านเดี่ยวสองชั้นทั้งหมดในช่วงราคา เก้าจุดเก้าเก้า ถึง สามสิบ ล้านบาทครับโดยบ้านของที่นี่นะครับจะมีให้เลือกทั้งหมดสี่แบบด้วยกันเริ่มจากแบบแรกคือเลนครับที่ดินเริ่มต้น ห้าสิบสองจุดสาม ตารางวาพื้นที่ใช้สอย สองร้อยสามสิบ ตารางเมตรฟังก์ชันคือสามห้องนอน สี่ห้องน้ำ สองที่จอดรถถัดมาคือแบบเอเจนเบิร์กครับที่ดินเริ่มต้น หกสิบจุดหนึ่ง ตารางวาพื้นที่ใช้สอย สองร้อยสี่สิบสี่ ตารางเมตรฟังก์ชันคือ สี่ ห้องนอน สี่ ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถขยับขึ้นมานะครับคือแบบมาเรียทอสครับที่ดินเริ่มต้น เจ็ดสิบ ตารางวาพื้นที่ใช้สอย สามร้อยยี่สิบสาม ตารางเมตรฟังก์ชันคือ สี่ ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องแม่บ้านและจอดรถได้ สาม คันครับและสุดท้ายแบบใหญ่สุดในโครงการที่ชื่อว่าแอนดริสครับที่ดินเริ่มต้น แปดสิบจุดหนึ่ง ตารางวาพื้นที่ใช้สอย สี่ร้อยสิบแปด ตารางเมตรฟังก์ชันคือ สี่ ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องแม่บ้านและจอดรถได้ สี่ คันซึ่งจะเป็นแบบที่เราพาไปดูบ้านตัวอย่างหลักในวันนี้ด้วยครับ
สไตล์การออกแบบของบ้านที่นี่นะครับจะเรียกว่าสไตล์ modern luxury นะครับโทนสีของตัวบ้านเขาจะเน้นเป็นโทนแบบธรรมชาติหน่อย
ครับ
จะเห็นเป็นสีครีม
อ่า
สีขาว สีน้ำตาลที่เป็นส่วนใหญ่ แล้วก็จะมีผนังบางส่วนที่
ครับ
cladding ด้วยกระเบื้องลายหินนะก็จะช่วยเพิ่มมิติให้กับตัวบ้านได้มากขึ้นนะครับ
อ่าใช่ อืม
แล้วก็ฝั่งหน้าบ้านตรงนี้จะมีลักษณะของหลังคาทรงจั่วให้เห็นด้วย ซึ่งจะเห็นในแบบบ้านทุกแบบเลย
ครับ
ตรงนี้จะส่งผลต่อพื้นที่ใช้สอยภายในบ้านที่เราจะได้ฝ้าเพดานสูงโปร่งด้วย ซึ่งเดี๋ยวเราสองคนจะพาทุกคนเข้าไปดูกันอีกทีนึง
ใช่
ส่วนระบบการก่อสร้างของบ้านที่นี่นะครับเขาจะเป็นระบบ conventional หรือว่าก่ออิฐฉาบปูนนะอันนี้ก็จะเหมาะกับคนที่ชอบบ้านที่เราสามารถจะปรับเปลี่ยนพื้นที่ต่างๆ
อืม ครับ
ได้อาจจะอยากทุบผนังเชื่อมห้อง
อ่า
เจาะช่องหน้าต่างใหญ่ๆเพิ่มเติมอะไรแบบนี้ทำได้โดยที่ไม่กระทบกับโครงสร้างหลักของตัวบ้านนะครับแล้วก็หลังนี้ที่เราพาทุกคนมาดูก็คือ
ครับผม
type ใหญ่สุดของโครงการที่ชื่อว่า Andris นั่นเองนะครับถ้าเป็นบ้านมาตรฐานเนี่ยนะครับเขาจะมีแนวรั้วด้านหน้าตรงนี้ด้วย
อืม ใช่
ประตูทางเข้าบ้านเนี่ยจะมี สอง จุด ก็คือจะมีจุดหนึ่งเป็นประตูบานสวิงสำหรับคนเดินเข้าออก
อืม ครับ
ซึ่งก็จะแยกกับประตูของรถเข้าออกนะ ซึ่งจะอยู่ใกล้ๆกันนะครับ ก็จะเป็นประตูเหล็กรางเลื่อนนะครับ
อา
บริเวณของพื้นของประตูเหล็กรางเลื่อนเนี่ย
อืม
เขาจะมีการเดินระบบไฟเป็น junction รอไว้ให้นะสำหรับลูกบ้านเนี่ยไปติดตั้งมอเตอร์อัตโนมัติในการเปิดปิดประตูได้อย่างสะดวกเลยนะครับ
ส่วนพื้นที่จอดรถของตัวบ้านนะครับ ในบ้านมาตรฐานจริงๆอ่ะตรงโรงรถจะเป็นพื้นคอนกรีตขับเรียบนะเก้งแต่ว่าจะมีการแยกออกเป็นสองโครงสร้างด้วยกัน
อืม
ก็คือพื้นที่ที่อยู่ในร่มที่เราอยู่ตรงเนี้ยจะเป็นโครงสร้างเดียวกับตัวบ้าน แต่ว่าพื้นที่ที่อยู่ตรงโซนกลางแจ้งด้านหน้าตรงเนี้ยไปจนถึงแนวรั้วเนี่ยเป็นโครงสร้าง approach slab หรือว่ามีการฝากคานไว้กับโครงสร้างหลักของตัวบ้านนั่นเอง แล้วก็บ้านไทยเนี่ยแอนดิสเนี่ยจะจอดรถได้สี่คันครับ
อืม ครับ
ซึ่งจะจอดในร่มตรงนี้ที่เราอยู่สามคันเรียงหน้ากระดานกัน
อ่า
แล้วก็ข้างๆตรงนี้อีกหนึ่งคัน แต่ว่าคันข้างๆเนี่ยอาจจะต้องไปทำหลังคาบังแดดบังฝนเพิ่มเติมนะฮะ
อ๋อ
แล้วก็พูดถึงระบบไฟของบ้านในโครงการนี้นะฮะ ทุกๆแบบเนี่ยจะได้เป็นไฟสามเฟสหมดเลยครับแล้วก็โหลดไฟ
อืม
สามสิบทับหนึ่งร้อย อย่างบ้านเนี่ยเขาจะมีการเตรียมบล็อกไฟด้านหน้าบ้านน่ะให้สำหรับเจ้าของบ้านท่านไหนอ่ะที่ใช้รถ อี วี หรือรถพลังงานไฟฟ้าน่ะ
ครับ อ๋อ
เรามาติด wall charge ตำแหน่งตรงนี้
วอชาร์จ
แล้วก็ชาร์จรถจากตรงนี้ได้เลยนะครับ
อืม ครับ
ทางเข้าหลักของตัวบ้านน่ะจะมีอยู่สองจุดด้วยกันนะฮะจุดแรกก็คืออยู่ตรงนี้เลย
อืม
เขาจะเป็นประตูบานไม้พร้อม digital door lock ใส่ช่องแสงไว้นิดหน่อย
อ่า อันนี้เป็นบานสวิงครับ
เผื่อว่าใครไปซื้อของมาเนี่ย ตรงนี้จะอยู่ใกล้ครัว
อืม
ก็ยกของถุงหิ้วก็เดินเข้าครัวได้เลย
จอดรถปุ๊บเข้าบ้านตรงนี้ได้อืม
ใช่ แต่ว่าถ้าใครอยากจะกลับเข้าบ้านมาพักผ่อนหรือว่ารับแขกอ่ะไปเข้าอีกจุดหนึ่งที่อยู่ตรงนี้
อ่า ตรงนี้ครับ
คือทางโครงการตรงเนี้ยจะมีการทำเป็น ramp หรือว่าทางลาดไว้ให้ เผื่อเจ้าของบ้านท่านไหนมีใช้รถเข็นวีลแชร์ รถเข็นเด็กเล็ก หรือว่ากระเป๋าเดินทางก็มาขึ้นตรงนี้ แล้วก็จะมาเจอกับประตูทางเข้าหลักของตัวบ้าน
อืม อ่าตรงนี้อยู่ใต้ชายคานะไม่ต้องโดนโดนแดดโดนฝนด้วย
อ่ะ เออตรงนี้อยู่ใต้ชายคาทั้งหมดเลยนะแล้วก็ประตูบานทางเข้าหลักอ่ะจะเป็นไซส์ใหญ่ขึ้น
ใช่อ่า
เป็นกึ่งๆแบบบานคู่นิดนึงทำให้เราสามารถเดินยกของชิ้นใหญ่เข้าไปในตัวบ้านได้
ครับ อืม
ภายในบ้านตัวอย่างเนี่ยเขาตกแต่งเป็นยังไงเดี๋ยวตามพวกเราไปดูกันครับ
ไปครับระบบรักษาความปลอดภัยภายในบ้านที่ให้มาเป็นมาตรฐานนะครับ จะมี shock sensor กับ magnetic sensor ก็คือจะเป็นสัญญาณกันขโมย
อ่ะ
ติดตั้งเอาไว้ให้รอบๆบ้านนะครับ ตามประตูหน้าต่างทั้งชั้นหนึ่งแล้วก็ชั้นสองเลยนะครับแล้วก็จะมีติดตั้งระบบ
อืม ครับ
Heat กับ Smoke Detector ก็คือตรวจจับความร้อนแล้วก็ควันเนี่ยภายในบ้านมาให้ด้วยนะฮะ
ครับ
ส่วนฟังก์ชันการใช้งานนะครับ เราเดินเข้ามาภายในบ้านนะ
อืม
เราจะอยู่ตรงกลางบ้านเลยนะฮะตรงนี้ความสูงพื้นถึงฝ้าเพดานที่ชั้นหนึ่งจะอยู่ที่
ตรงกลาง
สองจุดแปด เมตร ก็ค่อนข้างสูงโปร่งทีเดียวนะครับ
ครับ
ซึ่งอย่างบ้านตัวอย่างเนี่ยเขาจะจัดให้เห็นได้เลยว่าบ้านหลังนี้นะทำเป็นสอง living ได้พี่ปัน
อยู่ซ้ายขวาเลย
อ่าอยู่ฝั่งซ้ายจุดหนึ่งฝั่งขวาจุดหนึ่งอย่างฝั่งซ้ายเนี่ยอาจจะเป็นมุมแบบนั่งเล่นคุยกับเพื่อนๆแบบ
อืม อ่า
ชิลๆไม่ได้จริงจังมากก็ได้หรือถ้าใครไม่อยากทำเป็นมุมรับรองแขกอ่ะอาจจะทำเป็นมุมนั่งทำงานภายในบ้านมุมนี้ไปเลยก็ได้นะครับ
ครับ ใช่
ส่วนในมุมหนึ่งด้านเนี้ย ก็เอาไว้นั่งเล่นดูทีวี พักผ่อนของคนในครอบครัว แล้วบรรยากาศดีด้วย
อืม
เพราะว่าตำแหน่งอยู่มุมบ้านอะ
อยู่ใกล้ห้องแสง
ตรงเนี้ย ช่องแสงทั้งฝั่งด้านหน้าด้านข้างตรงนี้มานั่งเล่นพักผ่อนตรงนี้ปุ๊บก็มองออกไปเห็นสวนรอบๆบ้านได้นะครับซึ่งตรงนี้จะเป็นประตูด้วยนะเราเปิดออกไปเดินเชื่อมโยงสวนข้างบ้านได้เลยนะครับอย่างบ้านหลังเนี้ยครับที่เป็น
อ่ะ อืม อ่า
type ใหญ่สุดเนี่ยอย่างที่เราบอกไปว่าที่ดินเริ่มต้นอ่ะจะอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ ตารางวา
ใช่
แต่จริงๆแล้วนะครับใครที่อยากได้ผืนที่ดินใหญ่กว่านี้เนี่ยที่นี่มีตัวเลือกให้ถึงประมาณ หนึ่งร้อยสอง ตารางวานิดๆเลยนะครับก็จะเหมาะกับคนที่อยากได้ทั้งบ้านหลังใหญ่แล้วอยากได้พื้นที่รอบบ้านเยอะๆด้วยเนี่ย
อืม ครับ เออ
ไปทำเป็นเหมือน
พาวิลเลียนอ่า
บ่อน้ำอ่าพาวิเลียนพักผ่อนจัดสวนปลูกต้นไม้หรือทำเป็นน้ำตกแบบนี้ช่วยเสริมบรรยากาศพื้นที่ตรงนี้ได้ดีเลยครับ
อืม ครับผม แล้วก็เดี๋ยวถัดมามาดูตรงกลางบ้านฝั่งด้านหลังกันบ้างนะครับ ก็จะเป็นโซนพื้นที่รับประทานอาหาร
อืม
ไอเดียของบ้านตัวอย่างเนี่ยเขาวางเป็นโต๊ะแบบแปดที่นั่ง อันนี้ยังไม่ได้มีหัวโต๊ะท้ายโต๊ะนะ กรณีที่มีแขกมาก็สามารถเสิร์ฟหัวโต๊ะท้ายโต๊ะเป็นสิบที่นั่งได้
อืม รองรับคนได้เยอะเลย
ใช่ แล้วก็ space รอบๆแบบเหลือค่อนข้างเยอะจริงๆแล้วฝั่งนี้อันนี้น่าสนใจก็คือทำเป็นแบบ
ครับ
pantry เป็นครัวเปิด
อืม
อาจจะแบบเจ้าของบ้านมาอบเบเกอรี่ เป็นมุมแบบเก็บเครื่องดื่มเก็บไวน์อะไรตรงเนี้ยก็มาทำพื้นที่ space ตรงนี้ได้นะครับ
ครับ
ตำแหน่งตรงนี้จะอยู่ใกล้กับช่องแสงฝั่งด้านหลังด้วย
อืม
แล้วก็ตัวบ้านหลังเนี้ยเขาจะมีการออกแบบให้มีห้องนอนชั้นล่าง
อืม
อยู่ด้านหลังเก้งนะ
นี่
ตำแหน่งจะอยู่ตรงมุมฝั่งด้านหลังบ้านเลย ซึ่ง
ครับ
sizing ของห้องนอนน่ะก็เรียกว่าวางเตียง queen size แบบบ้านตัวอย่างได้
อืม
อ่าพาคุณปู่คุณย่ามาอยู่สองคนได้นะฮะ แต่ว่าไม่ได้เป็นห้องนอนที่ไซส์ใหญ่ขนาดว่าวีลแชร์ไปไหนมาไหนอยู่ในห้องแบบใหญ่ๆขนาดนั้น
อืม
อ่าก็จะมีมุมที่ทำโต๊ะเครื่องแป้งทำตู้เสื้อผ้า แต่มีห้องน้ำในตัวให้ใช้งานสะดวกสบาย ซึ่งห้องน้ำของเขาเนี่ยก็จะเป็นห้องน้ำที่ไม่ได้มี step ด้วย ทำเป็น floor drain ฝังพื้นเอาไว้
ครับ
อ่ามีอุปกรณ์ต่างๆในห้องน้ำมาครบครัน แล้วก็มีการติดตั้งมือจับค้ำยันมาให้ด้วยครับ
มาอีกฝั่งหนึ่งด้านนี้นะครับจะเป็นโซนของบันไดขึ้นไปชั้นสองแล้วก็ตรงนี้จะมีห้องเก็บของใต้บันไดจะเห็นว่าประตูเนี่ยเป็นประตูที่เราเดินเข้าไปแบบยืนได้เลยอ่ะคือบางอันเราเห็นเป็นประตูเล็กๆเนาะอันนี้คือเก็บของชิ้นใหญ่ๆได้สบาย
อ่า ใช่ อืม ใช่ อืม
ครับแล้วก็ขยับอีกนิดนึงอันนี้จะเป็นโซนด้านหน้าห้องครัวแล้วจะเห็นว่าตรงนี้มีประตูที่เราบอกไปตอนแรกประตูที่เชื่อมกับพื้นที่จอดรถเปิดเข้ามาปุ๊บถือกับข้าวมาเข้าครัวได้เลยด้านหน้าห้องครัวนี่มีห้องน้ำด้วยครับอันนี้จะเป็นห้องน้ำที่คนที่อยู่ชั้นหนึ่งหรือมีแขกไปใครมาเขาก็มาเข้าตรงนี้แหละนะครับแล้วก็จะมีส่วนอาบน้ำรองรับเผื่อไว้ให้ด้วยนะส่วนครัวนะครับก็จะเป็นครัวปิดก็คือตรงนี้จะมีประตูปิดนะถ้าเป็นบ้านมาตรฐาน
ครับ ใช่ อ่าครับ อืม อ่า
เข้ามาเนี่ยต้องบอกว่าบ้านมาตรฐานเราจะได้ครัวเปล่าๆไม่ได้มีเคาน์เตอร์ครัวอะไรบิวไว้ให้อันนี้เป็นไอเดียที่ทำให้เห็นว่าขนาดครัวใหญ่เลย
ครับ ใหญ่
พอบิวเคาน์เตอร์ปุ๊บฝั่งนึงเนี่ยผมทำครัวรูปตัว U แบบนี้ได้
อ่าตู้ตัวยู
ฝั่งหนึ่งวางตู้เย็นฝั่งหนึ่งเป็นซิงค์ล้างจานอะไรต่างๆอีกฝั่งหนึ่งก็เตรียมอาหารทำอาหารไปนะครับอีกฝั่งหนึ่งด้านนี้อาจจะเอาไว้เก็บของเก็บของเพิ่มเติมได้
อืม ครับ อ่า เออ เขาบิวของค่อนข้างเยอะเลยนะตรงเนี้ย
ใช่ทำช่องเก็บของตู้เก็บของอะไรได้เยอะแล้วสิ่งที่ชอบอีกอย่างคือตำแหน่งช่องแสงคือภายในครัวเนี่ยช่องแสงเขาจะอยู่ตรงข้ามมาตรงนี้เลยเวลาเราเปิดเนี่ยผมว่าอากาศระบายได้ดีแล้วการมีช่องแสงฝั่งหน้าบ้านแบบนี้บางทีทำครัวมีแขกไปใครมาเรายังรู้สึกว่าเออเรา
อืม อืม
มองออกไปเห็นพื้นที่หน้าบ้านของเราได้
มีพัสดุมาส่ง
อ่าจะได้แบบเอ้ยรู้ว่าเอ้ยมีใครมาหรือเปล่าอ่า
อ่าใช่แล้วจริงๆแล้วจากห้องครัว จริงๆห้องครัวก็ maid อะหรือแม่บ้านประจำอะเขาอาจจะเริ่มมาทำกับข้าวให้เราในห้องนี้แล้ว
อืม อืม
ก็เลยจะมีฟังก์ชันที่ต่อเนื่องมาจากห้องครัวไทยก็คือโซนของ maid แล้วล่ะ
อ๋อ
ซึ่งโซนของ maid อะขนาดมี space ให้เขาใช้งานอยู่เหมือนกันนะ มันจะมีโซนนี้ก่อนที่มันเป็นเหมือนว่า laundry area
คืออยู่ภายใต้ชายคานะเออ
ให้ อยู่ภายใต้ชายคา แล้วเราอาจอาจจะเอาพวกเครื่องซักผ้าเครื่องอบผ้ามาวางในโซนนี้ที่ไม่โดนแดดโดนฝน
อืม ครับ
บางทีพอซักผ้าอบเสร็จแม่บ้านเขาอาจจะมารีดผ้าโซนนี้แขวนผ้าชั่วคราวแล้วแต่เราจะจัดสรรเลยว่าโซนนี้เป็นยังไง
อืม ครับ
แล้วก็ maid ก็จะมีห้องนอนส่วนตัวของเขาอยู่อย่างนี้เลย
อืม ครับ
อ่าห้องก็ค่อนข้างกว้างพอสมควรนะแล้วก็ข้างๆกันก็จะมีห้องน้ำให้เขาใช้งาน
อืมครับผม
พอเสร็จแล้วออกไปด้านนอกก็จะมีลานซักล้างที่สามารถออกไปตากผ้าได้ครับ
ในส่วนของบันไดเฉพาะบ้าน type ใหญ่สุด type นี้นะครับเขาจะเป็นโครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับโครงสร้างนี้เวลาเราเดินจะรู้สึกเลยถึงความแข็งแรงแน่นเท้าเนาะแล้วก็เสียงไม่ดังด้วยนะครับแล้วเขามีการปิดผิวทั้งลูกตั้งลูกนอนต่างๆเนี่ยนะครับด้วยไม้ประสานสำเร็จรูปทำสีแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ทำราวจับกันตกแบบนี้เอาไว้ให้ตลอดทั้งแนวเป็นมาตรฐานบริเวณของชานพักบันไดจะเห็นว่าไม่มีการซอยเป็นขั้นสามเหลี่ยมเลยนะเป็นผืนสี่เหลี่ยมเต็มๆเลยเวลาเดินขึ้นเดินลงก็จะได้เรื่องของความปลอดภัยด้วยนะครับแล้วก็บริเวณนี้จะมีช่องแสงด้านข้างตรงนี้ที่เป็นช่องแสงบริเวณโถงบันไดนี่แหละในเวลากลางวันเนี่ยโถงบันไดจะได้ไม่ทึบไม่ได้มืดจนเกินไปแล้วช่องแสงตรงนี้เขาทำบางส่วนเป็นบานกระทุงด้วยให้เราเปิดระบายอากาศได้นะครับเดี๋ยวเราขึ้นมาดูที่ชั้นสองกันนะครับวัสดุปูพื้นในชั้นสองเนี่ยเขาจะเปลี่ยนจากชั้นหนึ่งนะชั้นหนึ่งจะเป็นพื้นกระเบื้องเนาะพอขึ้นมาชั้นสองเนี่ยอยากได้บรรยากาศที่ดูแบบโฮมี่ขึ้นเขาเลยเปลี่ยนเป็นพื้น เอส พี ซี ซึ่งลักษณะจะเป็นพื้นที่เป็นลายไม้เทียบเคียงกับไม้ธรรมชาติเลยนะครับแต่ว่าวัสดุหลักๆของเขาเนี่ยจะทำมาจากพลาสติกกับผงหินก็เลยจะมีคุณสมบัติที่กันน้ำกันปลวกได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะ
แล้วก็ถ้าขึ้นมาที่ชั้นสองนะฮะจะเจอกับพื้นที่ไฮไลท์ตรงนี้ก่อนเลยก็คือพื้นที่ที่มีความสูงโปร่งมากๆอ่าอย่างที่เก้งบอกไปว่าบ้านหลังเนี้ยเขาจะมีการออกแบบหลังคาทรงจั่วสูงใช่ไหมครับจริงๆแล้วความสูงจากพื้นถึงฝ้าในโซนอื่นๆจะอยู่ที่
อืม ครับ
สองจุดแปด เมตรแต่เฉพาะโซนเนี้ยที่เป็นตำแหน่งของหลังคาทรงจั่วพอดีอ่ะ
อืม ครับ
จุดที่สูงที่สุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดสองห้า เมตร เรียกว่าสูงมากๆก็คือสอดคล้องไปกับรูปทรงของหลังคา
อืม ครับ
ทำให้ space ที่ชั้นสองตรง Family Area ตรงเนี้ยแล้วก็ห้องนอน
อืม
Master Bedroom ส่วนหนึ่งอ่ะจะได้ความสูงโปร่งสบายตามากๆครับ
อืม ครับ
ซึ่งพื้นที่ Family Area ตรงนี้จะอยู่ตรงกลางบ้านที่ชั้นสองเนาะก็สามารถจัดเป็นอีกจุดนั่งเล่นพักผ่อนได้
อืม
อย่างบ้านไหนอะที่มีแบบกิจกรรมดูซีรีส์ Netflix ก่อนแยกย้ายเข้าห้องนอนอะตำแหน่งตรงนี้ก็เอามาวางทีวีได้นะ
อ่า ได้นะ
แล้วก็คุณพ่อคุณแม่ลูกก็มาดูกันแล้วก็แยกย้ายนอนได้
ใช่
หรือว่าเราจะทำเป็นมุมอเนกประสงค์ที่เป็นมุมสอนการบ้านลูก มุมอ่านหนังสือมุมพักผ่อนตรงนี้ก็ได้
อืม
แล้วก็พื้นที่อเนกประสงค์ตรงนี้เขาจะมีประตูที่ออกไประเบียงฝั่งด้านหน้าบ้านได้ด้วยนะฮะ
ครับ
ระเบียงอ่ะเป็นระเบียงไซส์ค่อนข้างใหญ่นะเก้ง
อืม
ความลึกเนี่ยอยู่ประมาณสักเมตรยี่สิบได้นะ แต่ความกว้างเนี่ยคือเขากินพื้นที่ตรงนี้แล้วก็ยาวไปต่อเนื่องกับห้อง master bedroom เลย
อื มครับ
ให้เราสามารถวางชุดโต๊ะเก้าอี้ออกไปนั่งสูดอากาศได้
ครับ
ปลูกต้นไม้กระถางเพื่อเพิ่มบรรยากาศพื้นที่สีเขียวตรงนี้ก็ได้นะครับ
อ่าครับแล้วก็นอกจากฟังก์ชัน Family Area ตรงกลางตรงนี้นะครับ
อืม
ก็จะมีอีกสามห้องนอนสามห้องน้ำที่ชั้นสองนะครับเดี๋ยวมาดูฝั่งหนึ่งด้านนี้อันนี้จะเป็นฝั่งของห้องนอนลูกๆทั้งสองห้อง
ครับ อ่า ใช่
คือขนาดของห้องนอนลูกทั้งสองห้องเนี่ยพอๆกันเลย
อืม
แล้วเป็นห้องนอนไซส์ใหญ่ทั้งคู่
ครับ
คือเดี๋ยวพามาดูสักห้องหนึ่งจะได้เห็นขนาดนะฮะเอาห้องฝั่งด้านหน้าบ้านแล้วกัน
อ่ะ
จะเห็นว่าขนาดวางเตียง queen size หรือจะขยับขยายเป็น
อืม
king size เวลาโตแล้วอยากได้เตียงใหญ่ขึ้นเนี่ยก็วางได้โดยที่ไม่ได้รู้สึกว่าจะเกะกะทางเดินรอบๆเลย คือมีพื้นที่รอบๆเตียงเยอะอยู่แล้วนะครับ
อืม ใช่
ห้องนี้ได้ช่องแสงฝั่งหน้าบ้านที่จะมีฝั่งหนึ่งเป็นประตูเชื่อมออกไปยังระเบียงฝั่งหน้าบ้านได้นะ
ครับ อา
แล้วผมก็ชอบ layout ของห้องนอนลูกอีกอย่างหนึ่งคือ เขาจะมีพื้นที่ walk-in closet ด้านหน้าห้องน้ำเป็นสัดส่วนให้บิวตู้เสื้อผ้าได้ตรงนี้ไปเลย
อืม เออคือบ้านตัวอย่างอ่ะเขาใส่ประตูบานเลื่อนตรงนี้แยกโซนไว้ด้วยนะ
นะครับ อ่าอันนี้เป็นไอเดียนะ
เออเป็นไอเดีย
อาจจะได้แยกพื้นที่แอร์อะไรกันด้วยนะครับแล้วก็มีห้องน้ำในตัวภายในห้องนอนลูกทั้งสองห้องเลย
อืม
ก็เป็นห้องน้ำที่มาตรฐานแหละ เข้าไปจะมีโซนแห้งโซนเปียกแยกกันชัดเจน แล้วก็จะมีหน้าต่างบานกระทุ้งนะครับ เปิดระบายอากาศได้ แล้วเป็นหน้าต่างแบบกระจกฝ้าด้วย ทำให้ได้ความเป็นส่วนตัวด้วยครับ
อืม และสุดท้ายนะครับ มาดูห้องนอน Master Bedroom กันบ้าง ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามของห้องนอนลูกๆแต่ก่อนที่จะดูฟังก์ชันด้านในห้องเนี่ย
อืม
จะบอกทุกคนก่อนว่าจริงๆแล้วว่าบ้านหลังเนี่ยเขาจะมีการใส่เทคโนโลยีเกี่ยวกับความสะดวกสบายให้กับเจ้าของบ้านในการอยู่อาศัยมาให้ด้วย
อืม ครับ
หลักๆจะมีอยู่สองอย่างครับ ข้อแรกคือ Home Automation
อืม
เราสามารถสั่งเปิดปิดไฟแล้วก็แอร์บางจุดของตัวบ้านอ่ะผ่านทางมือถือได้เลย ผ่านทางแอปที่ชื่อว่ารู้ใจของทาง เอส ซี asset ครับ
ครับ
จุดที่สองก็คือระบบคุณภาพอากาศ ก็คือ
อืม
ช่องนี้นั่นแหละ ที่อยู่ใต้ฝ้าเพดานจริงๆไอช่องอากาศเนี่ยจะอยู่ในทุกๆห้องนอนแล้วก็ห้องโถงชั้นล่างนะ
อ่าตามฝ้าเพดาน ครับ
เขาจะมีการดึงอากาศจากด้านนอกของตัวบ้านอ่ะผ่านแผ่นกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า มาปล่อยด้านในตัวบ้าน
อืม
ทำให้อากาศด้านในบ้านมีความบริสุทธิ์ แล้วก็มีการดันอากาศเก่าๆออกไปด้วยนะครับ
อืมครับผม
อ่าทีนี้เรามาดูฟังก์ชันกันบ้าง อย่างที่บอกไปว่าตำแหน่งของห้องนอน master ส่วนหนึ่งเนี่ยยังได้ฝ้าเพดานสูงแบบเดียวกับ
ใช่
Family Area ด้านนอก space ตรงนี้ก็คือจะมีความแบบสว่างโปร่งโล่งมากๆ
อืม
แล้วห้องนี้ห้องใหญ่ด้วยเขาก็เลยจัดตรงนี้เป็นอีกหนึ่ง
ครับ เป็นมุมนั่งเล่นในห้องนอนอ่า
living ของคุณพ่อคุณแม่ส่วนตัว มาหนุ่งหนิงดูทีวีกันมานั่งคุยกันตรงนี้นะครับแล้วก็ตำแหน่งเนี่ยจะอยู่ด้านหน้าของเตียงนอน
ครับ อืม
ซึ่งห้องเนี้ยแน่นอนว่า space มันใหญ่มากๆ มันวางเตียง
ครับ
king size ได้แน่ๆอยู่แล้ว
ใช่
อ่าแล้วก็สามารถมีพื้นที่ด้านข้างเตียงที่ใส่โต๊ะข้างหัวเตียงสองฝั่งแบบนี้ได้ครับ
คือยังไม่ได้หมดแค่โซนนี้นะ
อืม
มาดูโซน walk-in closet พี่ปั้น <laughs> ยังเหลืออีกเยอะเลย
ครับผมโห
คือพื้นที่ walk-in closet เนี่ยผมว่าใหญ่มาก ไม่ต้องกลัวเรื่องแบบไม่มีพื้นที่เก็บเสื้อผ้า
ครับ
ผมว่าอันนี้เหลือเฟือประมาณนึงเลย
เออ รู้สึกอยากเดินเล่นยังไงไม่รู้
อ่าแล้วก็ตรงกลางเนี่ยทำเป็น island เอาไว้เก็บ accessory ต่างๆเพิ่มเติมได้อีก แล้วก็เดินได้รอบสบายเลยนะครับ
อืม อ่า
พื้นที่ตรงนี้จะอยู่ด้านหน้าของห้องน้ำในห้อง Master Bedroom ด้วย ก็คือ
ครับ
ออกจากห้องน้ำปุ๊บก็แต่งตัวโซนนี้ได้นะครับ
อ่า
เข้ามาภายในห้องน้ำนะครับ คือจะเห็นว่าขนาดใหญ่พอให้ใช้งานสองคนได้ โดยเฉพาะส่วนอ่างล้างหน้าตรงนี้ให้มาเป็น
อ่า
his and her เลยใช้งานแยกกันคุณผู้ชายคุณผู้หญิงนะครับ
ครับ
ด้านหลังผมจะมีโถสุขภัณฑ์ของคอตโต้เป็นระบบอัตโนมัตินะครับใกล้ๆกันตรงนี้เป็น
อืม
shower อาบน้ำนะมีทั้ง hand shower rain shower อันนี้แนะนำว่าไปติดตั้งฉากกั้นกระจกเพิ่มก็ดีเวลาอาบน้ำจะได้น้ำไม่กระเด็นมายังโซนแห้ง
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญมีนี่ด้วยอ่างอาบน้ำคือนอนแช่ได้ทั้งตัวเลยตรงนี้นะครับ
อืม อ่างอาบน้ำอ่า
แล้วก็จะได้ช่องแสงสองฝั่งด้านนี้เป็นหน้าต่างบานกระทุ้งนะทำให้สามารถเปิดระบายอากาศได้ดีเลยครับ
ส่วนใครนะครับที่ชอบรูปแบบของโครงการนี้นะครับแล้วก็มี budget เริ่มต้นประมาณเกือบจะสิบล้านบาทเดี๋ยวพามาดูหลังเริ่มต้นของโครงการนี้ที่ชื่อว่าเลนครับ
อืม ครับ
บ้านตัวนี้จะที่ดินเริ่มต้นตั้งแต่ ห้าสิบสองจุดสาม ตารางวา พื้นที่ใช้สอย สองร้อยสามสิบ ตารางเมตร ฟังก์ชันคือ สาม ห้องนอน สี่ ห้องน้ำ จอดรถได้ สาม คัน ปัจจุบันราคาเริ่มต้น เก้าจุดเก้าเก้า ล้านบาทนะครับ ซึ่งถ้าเราเข้าไปด้านในตัวบ้านเนี่ยเราจะเจอกับโถงรวมขนาดใหญ่ที่เป็นรูปตัว L เก้งเขาจะจัด
ครับ
living area ไว้ฝั่งด้านหน้าบ้านถัดเข้าไปเนี่ยจะเป็นส่วนรับประทานอาหาร
อืม
แล้วก็จากส่วนรับประทานอาหารเนี่ยก็จะไปเชื่อมโยงกับพื้นที่ว่างด้านหน้าครัวไทย ซึ่งสามารถจัดเป็นมุมเคาน์เตอร์บาร์และ pantry เตรียมอาหารแบบครัวฝรั่งได้เลยครับ ที่ชั้นนี้นะครับจะมีห้องน้ำที่ชั้นล่างที่สามารถอาบน้ำได้ด้วยนะครับ และส่วนของครัวไทยก็จะเป็นครัวที่กั้นผนังทำเป็นครัวปิดมาให้เรียบร้อยเลยครับ
ขึ้นบันไดมาที่ชั้นสองนะครับเราจะเจอกับพื้นที่ Family Area นะครับให้เป็นมุมนั่งเล่นพักผ่อนรวมตัวกันของสมาชิกในบ้านได้อีกจุดหนึ่งก่อนที่จะแยกย้ายไปยังห้องนอนต่างๆที่ชั้นนี้ ซึ่งที่ชั้นสองนะครับจะมี สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำทุกห้องนอนมีห้องน้ำในตัวครับส่วนของห้องนอนลูกเนี่ยนะครับจะมีห้องหนึ่งที่พอจะวางเตียงสามฟุตครึ่งได้หรือถ้าไม่ทำเป็นห้องนอนก็อาจจะปรับเปลี่ยนเป็นห้องอเนกประสงค์หรือห้องออกกำลังกายเหมือนกับบ้านตัวอย่างก็ได้ครับส่วนอีกห้องหนึ่งครับจะขนาดใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยให้สามารถวางเตียงห้าฟุตได้เลยครับสำหรับห้อง Master Bedroom เนี่ยก็จะมีห้องน้ำในตัวให้ใช้งานได้อย่างเป็นส่วนตัวครับสามารถจัดมุมตู้เสื้อผ้าด้านหน้าห้องน้ำได้เป็นสัดส่วนมากขึ้นแล้วก็วางเตียง king size ได้รวมถึงมีระเบียงฝั่งหน้าบ้านให้ออกไปใช้งานได้ด้วยครับ ซุ้มประตูทางเข้าของโครงการนี้นะครับจะอยู่ติดกับถนนวัดลาดปลาดุกครับซึ่งออกแบบมาเป็นซุ้มขนาดใหญ่ที่มีหลังคาคลุมนะครับลักษณะของประตูทางเข้าออกเนี่ยจะเป็นรั้วเหล็กรางเลื่อนทำให้สามารถเลื่อนมาปิดได้มิดชิดครับลูกบ้านขับรถเข้าออกด้วยระบบ Smart Gate แบบจดจำป้ายทะเบียนนะครับมีกล้อง ซี ซี ที วี รวมทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด จุดด้วยกันแล้วก็รั้วรอบโครงการเนี่ยจะทำเป็นรั้วทึบสูง สองจุดแปด เมตรและมีบางส่วนที่ต่อเหล็กแหลมขึ้นไปเล็กน้อยกับบางส่วนที่ทำเป็นระแนงต่อเพิ่มขึ้นมาอีก สอง เมตรด้วยครับ โดยปกตินะครับถ้าพูดถึงบ้านเดี่ยวแบรนด์ Bangkok Boulevard อย่างที่เราเคยไปรีวิวกันมาหลายๆโครงการเนี่ยเรามักจะคุ้นเคยกับขนาดของโครงการที่มีเพื่อนบ้านประมาณสักหนึ่งร้อยกว่าหลัง
อ่าใช่
แต่ที่นี่ครับเป็นบ้านแบรนด์ Bangkok Boulevard ที่เพื่อนบ้านมีเพียงแค่ห้าสิบเอ็ดหลังเท่านั้น
ครับ
เรียกว่าทำให้นึกถึงแบรนด์รุ่นพี่อย่างแกรนด์บางกอกบูเลอวาร์ดนะ
อ่าแกรนด์บางกอกบูเลอวาร์ด
ที่เรามักจะเจอเป็นโครงการที่ขนาดไม่ได้ใหญ่มากเพื่อนบ้านไม่ได้เยอะทำให้ความพลุกพล่านน้อยนะแล้วก็ได้ความเป็นส่วนตัวสูงโครงการนี้ก็เหมือนกันคือเพื่อนบ้านห้าสิบเอ็ดหลังเนี่ยค่อนข้างจะเป็นส่วนตัวอยู่แล้วแล้วก็ความพลุกพล่านของรถราหรือผู้คนไปจนถึงการ
ครับ อืม ครับ
sharing ส่วนกลางก็จะไม่หนาแน่นมากด้วยนะครับส่วนการจัดผังของโครงการนี้นะครับตำแหน่งของบ้านทุกหลังเลยนะเขาจะออกแบบให้หน้าบ้านเนี่ยหันไปทางทิศเหนือกับทิศใต้เป็นหลักเลยซึ่งก็จะสอดคล้องไปกับทิศทางของแดดลมบ้านเรานะครับแล้วก็ปัจจุบันนี้นะครับโครงการเขาจะเริ่มเปิดขายในโซนที่เป็นโซนด้านหน้าก่อนนะครับก็คือเหมาะกับคนที่อยากได้บ้านใกล้ส่วนกลางนะพี่ปานเพราะว่าตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นบ้านที่อยู่รายล้อมกับพื้นที่สวนกับอาคารคลับเฮาส์นะครับ
ใช่ ครับ อืม อ่าใช่ ครับ อ่าสวน คลับเฮาส์
แต่ว่าโซนนี้ก็ต้องยอมรับนิดนึงว่าอาจจะต้องมีรถที่วิ่งผ่านบ้างนะครับเวลามีลูกบ้านมาใช้งานส่วนกลางอะไรต่างๆ
อืม
ก็อาจจะมีคนบ้างในโซนนี้ ซึ่งถ้าใครอยากได้ตำแหน่งของบ้านที่เป็นส่วนตัวมากขึ้นไปอีกเนี่ยผมแนะนำว่ารอเขาเปิดเฟสด้านในนะอันนั้นเนี่ยก็จะเป็นบ้านที่อยู่ในซอย
ครับ
ซอยหนึ่งจะมีเพื่อนบ้านประมาณ หกถึงแปด หลังครับ
ส่วนของพื้นที่ส่วนกลางของโครงการนี้นะฮะเขาจะมีอยู่ สอง จุดด้วยกัน จุดแรกก็คือโซนอาคารคลับเฮาส์ที่อยู่ติดกับซุ้มทางเข้าด้านหน้าโครงการตรงนี้เลยนะครับ
ครับ
แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือสวนหย่อมเมนพาร์คที่ขยับเข้าไปด้านในนิดเดียวเท่านั้นนะครับ
อืม
มาพูดถึงอาคารคลับเฮาส์ด้านหน้านี้ก่อนครับ ตัวอาคารคลับเฮาส์เนี่ยเขาจะได้รับแรงบันดาลใจมาจากเมืองกราซในประเทศออสเตรีย ผมว่าจะมีการนำองค์ประกอบหลักๆอยู่ สอง จุดมาใช้ด้วยกัน อย่างแรกก็คือเรื่องของโทนสีตัวอาคาร จะเห็นว่าโทนสีอาคารเนี่ยจะมีสีเทาเข้มตัดกับสีส้ม
อืม
ซึ่งสีส้มมันเนี่ยชื่อว่าสีส้มเทอราคอตตา
ครับ
เป็นสีส้มที่บ้านเมืองกราซเนี่ยสถาปัตยกรรมเขานิยมใช้สีนี้กัน
อืม
อ่าส่วนอีกจุดหนึ่งนะครับก็คือเสาที่ชั้นหนึ่งของอาคารคลับเฮาส์นะครับเขาจะเป็นเสาที่มี shape รูปทรงเนี่ยค่อยๆส่งเป็นรูปทรง arc หรือว่าทรงโค้งนะครับซึ่งอันเนี้ยเขาจะได้รับแรงบันดาลใจมาจาก
อืม
museum หรือพิพิธภัณฑ์ที่เมืองกราซนั่นเองนะครับแล้วก็ตัวอาคารคลับเฮาส์เนี่ยจะเป็นอาคาร สอง ชั้น
ครับ
ด้านบนน่ะมีโซลาร์เซลล์ด้วย
อา
ซึ่งสามารถประหยัดค่าใช้จ่ายหรือว่าค่าไฟที่ส่วนกลางให้กับลูกบ้านได้นะครับแล้วก็ตัวอาคารคลับเฮาส์เนี่ยถ้าลูกบ้านจะมาใช้งานตรงเนี้ยจะมีที่จอดรถสำหรับลูกบ้านหรือว่า visitor มาให้
ครับ อืม
สี่ คันด้วยกันเก้งแล้วก็ลูกบ้านอ่ะจะสามารถพาผู้ใช้รถเข็นวีลแชร์หรือรถเข็นเด็กเล็กมาได้ด้วยนะ
ครับ ทำแรมให้ด้วย
ทางโครงการเนี่ยเขาจะทำ ramp ไว้ให้ แล้วก็สามารถเข้าไปใช้งานฟังก์ชันต่างๆ ได้ ซึ่งฟังก์ชันแรกที่เราจะเห็นก่อนเลยก็คือสระว่ายน้ำสระว่ายน้ำของเขาเนี่ยจะเป็นสระระบบเกลือนะครับ
สระว่ายน้ำ
ความกว้างอยู่ที่ประมาณ หก เมตร ส่วนความยาวของสระผู้ใหญ่อยู่ที่ประมาณ สิบห้า เมตรนะครับ ซึ่งตัวสระเนี่ยเขาจะแยกไว้ สอง โซน ก็คือโซน outdoor
ครับ
กับ semi outdoor เผื่อว่าเจ้าของบ้านท่านไหนอยากจะมาแช่น้ำตอนเที่ยงๆเนี่ยก็จะมีแยกโซนที่ไปแช่น้ำร่มๆตรงนั้นได้
อืม อา หรือฝนตกอะไรเงี้ยก็ยังพอมาเล่นน้ำได้นะ
อ่าใช่แล้วก็มีแยกโซนจากุชิด้วย มานั่งนวดตัวผ่อนคลายได้ รวมถึงสระเด็กเนี่ยก็จะอยู่ด้านในร่มด้วยเผื่อคุณพ่อคุณแม่พาลูกมาว่ายน้ำตอนเที่ยงอ่ะก็ใช้งานได้
ใช่ ครับ อืม
แล้วพี่ชอบตรงที่ว่าข้างๆสระเด็กอ่ะเขาจะมีแบบว่าเป็นพื้นที่นั่งที่เป็น sunken ลงไป เผื่อว่าลูกเล่นน้ำอยู่แล้วก็มานั่งรอใกล้ๆเขาได้เลยนะครับแล้วถ้าใครว่ายน้ำเสร็จแล้วนะครับที่ชั้นหนึ่งเนี่ยก็จะมีห้องน้ำแยกชายหญิงไว้ด้วยสองห้อง
อืม ครับ อืม
รวมไปถึงมีห้องน้ำสำหรับผู้ใช้รถเข็นวีลแชร์ด้วย แล้วก็พื้นที่รอบๆสระนะครับเขาจะมีพื้นที่สำหรับนั่งเล่นหรือว่านอนเล่นพักผ่อนไว้ให้นี่มีเตียงนอน pool bed มานอนชิลๆแต่ว่ามานอนตอนเย็นๆนะ
อา
ตอนนี้จะร้อนไปนิดนึง
ครับ
แล้วก็ด้านในตัวอาคารตรงนั้นก็จะเป็นพื้นที่นั่งเล่นอีกจุดหนึ่งที่เป็นจุดที่สามารถรับลมได้ค่อนข้างดีครับ
อืม
นอกจากนี้ในตัวอาคารก็จะมีฟังก์ชันต่างๆที่เป็นห้อง indoor อยู่อีกหลายห้องเลย อย่างที่ชั้นหนึ่งนะฮะจะมีห้องนี้นะครับ ปัจจุบันเนี่ยจะเป็นพื้นที่ของเซลล์สำนักงานขาย แต่ว่าอนาคตอ่ะจะยกเป็นส่วนกลางให้กับลูกบ้านอย่างคือล็อบบี้
อืม
ก็มานั่งอ่านหนังสือรับรองแขกได้
ครับ
ส่วนที่ชั้นสองจะมีอีก สาม ห้องด้วยกันครับห้องแรกก็คือ
อืม
kid room
อืม
ผู้ปกครองที่ช่วงเวลากลางวันน่ะพาลูกๆ น้องๆ หนูๆ มาใช้งานห้องนี้ได้ตากแอร์เย็นสบาย
ครับ
ห้องที่ สอง ก็คือห้องฟิตเนสออกกำลังกาย จะเป็นห้องขนาดใหญ่เลยนะครับ แล้วก็บรรยากาศดูค่อนข้างสว่างโปร่งโล่งด้วย และห้องที่ สาม ก็คือห้อง co-working space สำหรับเจ้าของบ้านที่อยากจะเปลี่ยนบรรยากาศจากทำงานที่บ้าน work from home อ่ะก็มาใช้งานที่ห้องนี้ได้
อืม
และห้องนี้นะครับก็จะมีการแยกตัวห้อง meeting room ไว้ด้วย ถ้าใครต้องการคุยงานเป็นส่วนตัวก็มาใช้ห้องประชุมตรงนี้ได้ครับ
อืม มาดูสวนหย่อมของที่นี่กันบ้างนะครับจะอยู่บนผืนที่ดินประมาณสักเกือบเกือบหนึ่งไร่ได้นะพี่ปั้น
ครับ อืม
จากด้านหน้านะครับ เวลาเราขับรถผ่านเข้ามาเราจะเห็นเป็นเหมือนจำลองเป็นเหมือนธารน้ำตกนะ แล้วก็มีน้ำพุตกแต่งนะครับ
อา
เวลามาเดินเล่นในสวนจะได้ยินเสียงน้ำไหลชิลๆอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ
อืม ครับ
แล้วขยับมาตรงกลางอันนี้ก็จะเป็นเหมือนหอชมวิว
อา
ด้านล่างเนี่ยมานั่งเล่นพักผ่อนได้นะ ก็จะอยู่ภายใต้ร่มเงา แต่ถ้าใครอยากจะแบบชมวิวในมุมสูงหน่อย จะมีบันไดวนให้เดินขึ้นไปตรงจุดชมวิวด้านบนได้
อืม เด็ก ๆ น่าจะชอบนะเนี่ย
อ่าเด็กๆชอบตรงนั้นแล้ว ผมว่าตรงนี้ก็ชอบเหมือนกัน ขยับมาหน่อยนึง
ครับ
อันนี้เป็นสนามเด็กเล่นแล้ว
อา
มีการปูพื้นยาง อี พี ดี เอ็ม เอาไว้กันกระแทกอะไรเวลาเขาหกล้มอะไรได้นะครับ
ครับ
แล้วก็ทำเป็นสไลเดอร์ ชิงช้าปีนป่ายอะไรตรงนี้จุดหนึ่ง แล้วอยู่ใกล้ๆกับสนามหญ้าด้วย
อืม ก็คือสไลเดอร์ต่อมาปุ๊บวิ่ง
อ่าปั๊บวิ่งเล่นตรงนี้ต่อได้อ่าปลดปล่อยพลังงานกันได้เต็มที่
รันเวย์เลย
แล้วก็กระจายพื้นที่นั่งเล่นเนี่ยไว้ตามจุดต่างๆ
ครับ
เผื่อแบบสมาชิกคนอื่นๆในบ้านพาเด็กๆมาวิ่งเล่นก็มานั่งเล่นพักผ่อนกันได้ครับ
อืม ทำเลของโครงการ Bangkok Boulevard เวสต์เกต สเตชันนะครับ ตั้งอยู่ในอำเภอบางบัวทอง อยู่ติดกับถนนทางหลวงชนบทนนทบุรีหมายเลข หนึ่งศูนย์ศูนย์สอง หรือว่าคนแถวนี้เรียกกันว่าซอยวัดลาดปลาดุกครับ โดยระยะขับออกไปที่ถนนใหญ่กาญจนาภิเษกด้านหน้าเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองจุดสาม กิโลเมตร และที่ถนนกาญจนาภิเษกด้านหน้ายังมีส่วนของแนวรถไฟฟ้าสายสีม่วงวิ่งผ่านด้วยนะครับ โดยสถานีที่ใกล้ที่สุดนะฮะก็คือสถานีปลายทางคลองบางไผ่ระยะประมาณสัก สี่ กิโลเมตร ซึ่งสถานีนี้จะมีส่วนของอาคารจอดแล้วจรอยู่ด้วย ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกในการเดินทางเข้าเมืองไปทำงานได้นะครับ ส่วนของถนนด้านหน้าโครงการอย่างซอยวัดลาดปลาดุกนะครับ จะเป็นถนนที่ค่อนข้างกว้างนะฮะ แยกเป็นฝั่งละ สอง เลน รวมทั้งหมด สี่ เลนด้วยกัน ทำให้สภาพการจราจรเนี่ยค่อนข้างคล่องตัวกว่าถนนรองหลายๆเส้นในโซนบางบัวทองนี้ แต่ก็ต้องหาจุดกลับรถที่ปลอดภัยเป็นระยะระยะนะครับ
และในปัจจุบันนะครับบนถนนวัดลาดปลาดุกเนี่ยเขามีความอุดมสมบูรณ์ในตัวเองค่อนข้างสูงทีเดียวนะครับ มีทั้งปั๊มน้ำมันร้านอาหารคาเฟ่ร้านค้ามินิมาร์ทกับตลาดอยู่หลายจุดเลย แล้วก็ยังมีคอมมูนิตี้มอลล์อย่าง The One Park ที่อยู่ติดกับโครงการเลยครับ นอกจากนี้ก็จะมี Top Jazz Green Village นะครับกับ Lotus Go Fresh ที่ห่างไปประมาณกิโลเมตรเดียวเท่านั้น และบริเวณปากซอยนะครับตรงถนนกาญจนาภิเษกเนี่ยก็กำลังจะมี Home Pro สาขาใหม่มาเปิดให้บริการเร็วๆนี้แล้วด้วยหรือว่าวันไหนครับอยากจะเปลี่ยนบรรยากาศไปเดินห้างใหญ่ครับ โครงการนี้ก็ถือว่าอยู่ไม่ไกลจากห้าง Central Westgate และก็ IKEA นะครับ ขับรถไปประมาณ หกถึงเจ็ด กิโลเมตรเท่านั้นครับ
สรุปภาพรวมของโครงการ Bangkok Boulevard เวสต์เกต สเตชันนะครับ โครงการนี้เหมาะกับใครนะครับ ข้อแรกนะครับ ผมว่าโครงการนี้น่าจะเหมาะสำหรับครอบครัวที่กำลังตามหาบ้านเดี่ยวไซส์ใหญ่
อืม
ในโซนบางบัวทอง
ครับ
ที่อยู่เรียกว่าติดและใกล้ตลาด คอมมูนิตี้มอลล์ แล้วก็ซูเปอร์มาร์เก็ตนะฮะก็ต้องบอกว่าในโซนบางบัวทองเนี่ยปกติราคาบ้านเดี่ยวระดับ
อืม
สิบ ล้านบาทเนี่ยมักจะไปอยู่บนริมถนนใหญ่อย่างกาญจนาภิเษกแล้วก็ไม่ได้มีตัวเลือกบ่อยมากนักด้วยนะฮะ
อืม ครับ
แต่ว่าโครงการเนี่ยเขาอยู่ในถนนรองที่ชื่อว่าซอยวัดลาดปลาดุก
อืม
ซอยวัดลาดปลาดุกมันมีความพิเศษนิดนึงก็คือเป็นถนนที่ค่อนข้างกว้างสี่เลน
ครับสี่เลน
แล้วก็ตั้งแต่ที่เราขับมาจากถนนกาญจนา ระยะเข้ามาประมาณถึง สาม กิโลเมตรอะเราจะเจอความอุดมสมบูรณ์แบบต่อเนื่องกันเลยฮะ
อืม
ตึกแถวร้านค้าปั๊มน้ำมัน มินิมาร์ทซูเปอร์มาร์เก็ต
อืม
คอมมูนิตี้มอลล์
ครับ
คือเรียกว่ามีให้จับจ่ายใช้สอยตลอดทั้งเส้นทางนะครับ
ตลอดทางอืม
แล้วก็ตำแหน่งของโครงการน่ะเรียกว่าเขาอยู่ติดกับคอมมูนิตี้มอลล์ที่ชื่อว่า The One Park
ครับ
หรือว่าถัดออกไปสักกิโลหนึ่งอ่ะก็จะมีตัวคอมมูนิตี้มอลล์ใหม่ที่ชื่อว่า
อืม
Top Jazz Green Village นะครับเรียกว่าเราอ่ะสามารถออกไปซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ตไปกินร้านอาหารง่ายๆ
อืม อืม
มีคาเฟ่ต่างๆแบบใช้เวลาประมาณ
ครับ
หนึ่งถึงสอง นาที
ครบจบในตรงนี้ได้เลย
อ่ะเรียกว่ากายภาพของโครงการเนี่ยจะค่อนข้างแตกต่างจากโครงการที่อยู่ติดถนนใหญ่กาญจนา อย่างเช่น ยกตัวอย่างถ้าเราจะออกไปกินข้าวนะโครงการที่อยู่ติดถนนกาญจนาจะต้องเจอการแบบกลับรถ
อืม ต้องกลับรถไกลหน่อยอ่า
ไกลนิดนึง อาจจะเจอระยะตั้งแต่ สี่ถึงเจ็ด กิโลเมตรแต่นี้คือ
ครับ
หนึ่งถึงสอง นาทีถึง
ก็คืออยู่ในถนนหน้าบ้านเราเนี่ยแหละ
ทั้งไปและกลับเลย ใช่ แล้วก็ราคาของบ้านในโซนเนี่ยปกติก็คือที่อยู่ในถนนรองเนี่ยเขาจะอยู่มักประมาณ
ครับ
หกถึงเก้า ล้านบาท แต่ว่าเป็นบ้านไซส์เล็กนิดนึงนะประมาณสัก
อืม ครับ
หนึ่งร้อยสี่สิบ ตารางเมตรถึงสัก สองร้อย ต้นๆต่อตารางเมตรทาง
อืม
เอส ซี Asset อ่ะเขามองว่าเฮ้ยยังไม่มีบ้านไซส์ใหญ่
ครับ
ที่แบบ สองร้อย กลางๆไปจนถึงเกือบเกือบสี่ร้อย
อืม
ตารางเมตรอย่างเงี้ยเขาก็เลยเอามาลงเป็นตัวเลือกให้กับคนในโซนนี้นั่นเองครับ
ครับ ครับผม แล้วก็ภายในตัวโครงการนี้นะ ผมมองว่าเหมาะกับคนที่ชอบบรรยากาศความเป็นส่วนตัวไม่พลุกพล่านด้วย
อืม
เพราะว่าที่นี่เนี่ยเป็นบ้านแบรนด์
ครับ
Bangkok Boulevard ที่มีเพื่อนบ้านแค่ ห้าสิบเอ็ด หลังเท่านั้นนะเรียกว่าเป็นแบรนด์
อ่า
Bangkok Boulevard ที่ยูนิตน้อยมากๆ เมื่อเทียบกับแบรนด์เดียวกันในทำเลอื่นๆ
อืมใช่
นะครับ แล้วก็พูดถึงตัวบ้านกับส่วนกลางของที่นี่เนี่ยมีดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับอย่างตัวบ้านเนี่ยด้วยความที่เป็นบ้านทรงจั่วนะเนาะเขาก็ใช้ประโยชน์ของความเป็นทรงจั่วนั่นแหละมาทำให้พื้นที่
อืม ครับ อ่า
space ภายในบ้านได้ความสูงโปร่งด้วยนะครับ
ใช่
กับพื้นที่ Family Area กับห้องนอนใหญ่ที่ชั้นสอง ที่จะได้ slope ของฝ้าเพดานที่อิงไปตามกับ slope ของตัวหลังคาทรงจั่วตรงนี้นะครับ ก็เป็น character หนึ่งที่ผมว่าถ้าคนชอบอ่ะก็น่าจะสนใจบ้านที่นี่แหละนะครับ
ครับ อืม
แล้วก็ตัวพื้นที่ส่วนกลาง อันนี้เป็นจุดเด่นของทาง เอส ซี Asset เขาอยู่แล้วที่ในหลายๆโครงการเนี่ยเขาจะนำแรงบันดาลใจมาจากเมืองสถานที่ต่างๆทั่วโลกนะครับ
ครับ อืม
ที่เอามาใช้แตกต่างกันแต่ละโครงการแม้ว่าจะในแบรนด์เดียวกันก็ไม่เหมือนกัน
อืม
อย่างที่นี่เนี่ยจะใช้แรงบันดาลใจจากสถาปัตยกรรมในเมืองกลาสประเทศออสเตรียนะครับทำให้เราจะได้เห็นอาคารส่วนกลางที่มีโทนสีส้มเทอราคอตตานะหรือว่าแม้แต่การมีเสาที่เป็น
อ่าใช่
arch โค้งๆ
อืม
รวมไปถึงส่วนกลางบางส่วนก็นำเอาแรงบันดาลใจจากหอนาฬิกามาทำเป็นหอชมวิวภายในสวนเป็นต้นพวกนี้นะครับผมมองว่าได้ทั้งเรื่องความสวยงามนะได้บรรยากาศที่เป็นหน้าเป็นตาให้กับเจ้าของบ้านได้ดีด้วยครับ
ครับ ครับแล้วก็สุดท้ายโครงการนี้น่าจะเหมาะกับคนที่กำลังตามหาบ้านที่อยู่ใกล้กับสวนกลางอย่างสวนหย่อมแล้วก็อาคารคลับเฮาส์ต้องเรียกว่าอันนี้เป็นไทม์ไลน์ของการเปิดโครงการแล้วกันคือโครงการน่ะเขาจะไล่สร้างตั้งแต่ด้านหน้าไปจนถึงด้านใน
อืม อืม อืม
ซึ่งปัจจุบันน่ะโซนด้านหน้ากับกลางโครงการน่ะเสร็จแล้วประมาณสักยี่สิบหลังได้ถ้าใครเนี่ยมาเลือกซื้อบ้านในโซนเนี้ยก็เรียกว่าจะเป็นตำแหน่งบ้านที่อยู่ใกล้ทั้งสวนหรือว่าอาคารคลับเฮาส์ก็จะเหมาะกับครอบครัวที่เรียกว่าอยากให้ครอบครัวของเราอ่ะคุณพ่อคุณแม่หรือว่าลูกๆเนี่ยออกมาเดินไปใช้ส่วนกลางแบบไม่ต้องขับรถออกไปแบบง่ายๆใกล้ๆนั่นเองครับ
ครับ อืม อืม แล้วถ้าคุณผู้ชมนะครับไม่อยากพลาดข้อมูลเจาะลึกในโครงการแบบนี้ก็อย่าลืมกด subscribe รายการของพวกเราทาง YouTube รวมถึงฝากติดตามพวกเราในช่องทางอื่นๆกันด้วยครับ
หรือคุณผู้ชมคนไหนนะครับมีความคิดเห็นเกี่ยวกับโครงการนี้นะฮะก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันด้านล่างได้นะครับสำหรับวันนี้รายการคิดเรื่องอยู่ต้องขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ